โอ้โห น้องๆทุกคน นอกจาก Roblox จะเอาจริงแล้วแฮกเกอร์ก็เอาจริงเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยเข้ารหัสของตัวเองไม่ได้ หรือบางคนถึงกับโดนแฮกเลยแหละบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้นะคะ น้องๆหลายๆคนทักพี่แป้งมาเยอะมากๆเลยว่าพี่แป้งครับผมจะแก้ไขปัญหายังไงดี ผมไม่สามารถเข้ารหัสของตัวเองได้ หรือรหัสของผมเนี่ยถูกเปลี่ยนไปโดยที่ผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนเอง หรือขนาดที่ว่าบางคนถูกเปลี่ยนอีเมลไปเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พี่แป้งได้ทำคลิปบอกน้องๆไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยต้องตั้งรหัส2ชั้นนะ หรือบางคนที่ลืมรหัสของตัวเองจะมีวิธีแก้ไขยังไง พี่แป้งทำคลิปบอกน้องๆไปแล้ว แต่น้องๆไม่ดูกัน ซึ่งพี่แป้งจะบอกเลยนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเราโดนแฮ็กแล้วมันก็โดนแฮ็กไปเลยนะคะ ไม่สามารถเอารหัสกลับมาได้ พี่แป้งไม่อยากให้น้องๆเป็นเหมือนวัวหายแล้วล้อมคอกนะคะ เพราะน้องๆไม่ยอมทำตามที่วิธีที่พี่แป้งบอกนั่นเอง ซึ่งช่วงนี้นะคะแฮกเกอร์ระบาดหนักมากๆเลย นอกจากน้องๆหลายๆคนจะโดนแบนแล้ว บางคนถึงกับโดนแฮ็กรหัสไปเลยค่ะ หรือบางคนรหัสก็หายไปเลย ซึ่งตอนนี้นะคะพี่แป้งอยากให้น้องๆนะคะ ป้องกันรหัสของตัวเองนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้ยืนยันอีเมล หรือเบอร์โทรตัวเองในบัญชี Roblox ของตัวเองต้องรีบทำแล้วนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ไม่รู้จะกลัวว่า Roblox จะแบนบัญชีเรา หรือจะกลัวแฮกเกอร์เอารหัสของเราไป ซึ่งตัวพี่แป้งเองตอนนี้ยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนรหัสหรือทำอะไรเลยเพราะมีน้องๆหลายๆคนก็บอกพี่แป้งเหมือนกันว่า ผมมาไปเปลี่ยนรหัสปั๊บผมโดนแบนเลย พี่แป้งก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะคะ ยังไงก็อยากให้น้องๆนะคะ ช่วยกันนะคะ ดูแลสอดส่องเพื่อนๆด้วย อย่าไปเข้ารหัสเพื่อนมั่วซั่วนะ หรือช่วยเตือนเพื่อนๆด้วยว่าให้เปลี่ยนรหัสผ่านของตัวเองทุก 3 เดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการที่น้องๆไปถูกแฮ็กเนี่ยพี่แป้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆเคยถูกแฮ็กแบบไหนมา ซึ่งตัวพี่แป้งยังไม่เคยถูกแฮ็กนะคะ แต่ก็พอมีประสบการณ์ว่าตัวเองเหมือนจะถูกแฮ็กเหมือนกัน ก็คือมีคนส่งลิงก์เกี่ยวกับ Roblox มั่วๆมา แต่ตัวพี่แป้งเองก็ไม่กล้ากดนะคะ ก็เลยไม่ถูกแฮ็กไป และอยากจะบอกน้องๆนะคะว่าคนไหนที่เคยโดนแฮ็กแล้วหากน้องๆไม่เปลี่ยน IP คอมหรือ IP เน็ตของตัวเองเนี่ยอาจจะโดนแฮ็กอีกรอบนึงก็ได้นะ เพราะมันเซฟ IP ของเราไปแล้วเรียบร้อย ต่อให้น้องๆสมัครมาใหม่ น้องๆก็ยังโดนแฮ็กเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าโหพอพี่แป้งทำคลิปนี้ออกมาน้องๆไปหาโปรแกรมกันแฮกมาไปกดลิงก์มั่วซั่ว สรุปโดนหลอกโดนแฮ็กเหมือนเดิมก็ไม่เอานะคะ วิธีนี้ง่ายๆนะคะ ที่พี่แป้งเคยสอนว่าเฮ้ยเรายังพอมีวิธีเบื้องต้นในการที่เราจะป้องกันการแฮ็กได้ นั่นก็คือนี่เลยค่ะน้องๆกลับไปดูคลิปนี้ของพี่แป้งนะคะ ซึ่งพี่แป้งเคยทำไว้แล้วนะคะน้องๆ ซึ่งเราจะสามารถป้องกันรหัสของเราได้โดยการที่เราเนี่ยทำการล็อก2ชั้นไว้นะคะ มันจะแจ้งเราไปที่อีเมลของเราเมื่อใครล็อกอินเข้ารหัสของเรานั่นเองค่ะ สามารถกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหารู้สึกว่าเฮ้ยเราจำรหัสของตัวเองไม่ได้ หรือรหัสเราถูกเปลี่ยน ให้น้องๆนะคะ มาดูคลิปนี้ของพี่แป้งนะคะ พี่แป้งได้สอนน้องๆแล้วว่าหากเราลืมรหัสเนี่ย แล้วไม่ได้เชื่อมอีเมลไว้ มีวิธีแก้ปัญหาที่เราจะเอารหัสกลับคืนมายังไง ไปดูคลิปนี้ได้เลย พี่แป้งก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับ 2 คลิปนี้ หวังว่าคลิปของพี่แป้งจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ พี่แป้งไม่ได้ทำแค่ของฟรีอย่างเดียว ไม่อยากให้น้องๆคาดหวังว่าการที่จะมาดูช่องพี่แป้งชมจะมีแต่ของฟรี พี่แป้งอาจจะมีคลิปที่มีสาระเกี่ยวกับ Roblox มาบอกน้องๆก็ได้นะคะ หรือก็จะเป็นข่าวที่มาเตือนน้องๆแบบนี้แหละค่ะ บางทีพี่แป้งอาจจะมาเล่นเกมกับ FC บ้างหรือเล่นเกมตาม map บ้างก็อยากให้น้องๆมาดูกันนะคะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีของฟรีเลย พี่แป้งก็อยากลงอย่างอื่นบ้าง อยากให้น้องๆมาดูกันนะ พี่แป้งจะได้มีกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไป ส่วนใครนะคะที่โดนแฮ็กรหัสมาใหม่ๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ มาเม้นใต้คลิปของพี่แป้งด้วย พี่แป้งอยากรู้ว่ามีน้องๆโดนแฮ็กกันเยอะมากไหมเพราะก่อนหน้านี้ที่พี่แป้งทำคลิปลงไป 2 คลิปเกี่ยวกับที่ Roblox เนี่ยมาแบนรหัสของเรานะคะ ก็มีน้องๆมาเม้นเหมือนกันว่าเธอทั้งแบนรหัสโดนทั้งแฮกเกอร์แฮกรหัสไปนะคะ ยังไงก็ช่วยพิมพ์บอกพี่แป้งด้วยนะคะ พี่แป้งจะได้หา trick หาวิธีมาช่วยแก้ไขให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ หากคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมารู้ด้วยนะคะ ว่าวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ แบบเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย